แพทย์หญิงอัจจิมา สุวรรณจินดา แพทย์ผิวหนังและศัลยกรรม ผิวหนังผู้จัดงานอิมคาร์เอเชีย กรรมการฝ่ายวิชาการและเลขาสมาคมเวชสำอางและศัลยศาสตร์ผิวพรรณแห่งประเทศไทย เป็นโต้โผให้สมาคมเวชสำอางและศัลยศาสตร์ผิวพรรณแห่งประเทศไทยร่วมกับองค์กรการจัดงานประชุมระดับโลก ด้านแพทย์ผิวหนัง ศัลยแพทย์พลาสติก เวชศาสตร์ความงามและฟื้นฟูความเสื่อม อิมคาส ประเทศฝรั่งเศส จัดงานประชุมนานาชาติอิมคาร์เอเชีย 2024 ครั้งที่ 17 ระหว่างวันที่ 21-23 มิถุนายน 2567 ณ โรงแรม The Athenee Hotel Bangkok โดยได้รับเกียรติจากนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี เดินทางเป็นประธานเปิดงานจัดประชุมวิชาการทางแพทย์ระดับโลก
เรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว ทางท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ท่านให้ความสำคัญมาก สำหรับการจัดงานของในวันนี้ของ IMCAS และร่วมกับทาง หน่วยงานไทยคือ ITCAM จะทำให้ เกิดการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยว่า มีผู้เข้ามาร่วมประชุมเนี่ยนะครับ ทั้ง มีทางหมอต่างๆแล้วก็บุคลากรที่เกี่ยวข้องทางการแพทย์มาประชุมร่วมกันสัก 3,000 คน ถ้ารวมครอบครัวแล้วก็เป็นหมื่นคน นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมเป้าหมายของเราคืออุตสาหกรรมทางด้านของการ ทางแพทย์การแพทย์นะครับให้เป็นเลิศ ซึ่งผมคิดว่าในเรื่องของการ ส่งเสริม ทางด้านของ ผิวพรรณนะครับทางด้านของ เวชศาสตร์ผิวพรรณเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ เราจะเห็นว่าคนไทยนะครับไปทำส่งเสริม ไปทำผิวต่างๆ เสริมความงามที่ประเทศเกาหลี ผมคิดว่าถ้าประเทศไทยเราสามารถยกระดับของเราก็จะทำให้ อาจจะมี คนประชาชนจากทั่วโลกมาที่ประเทศไทย เพราะฉะนั้นการจัดงานในวันนี้ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งของการที่ทำให้ประเทศไทยเราเป็น medical hub ในด้านความสวยงามได้ครับ
ส่วนที่เป็น DNA ของงาน IMCAS นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการ สร้างให้เกิดความปลอดภัยสำหรับแพทย์เวชปฏิบัติทุกท่านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของ การให้ความรู้นะคะให้การแชร์ประสบการณ์นะคะจากแพทย์ต่างๆทั่วประเทศนะคะโดยก็จะมีการเน้นในเรื่องไปจนถึงเรื่องของการ ดูทั้งเรื่องของกายวิภาคศาสตร์นะคะซึ่งเป็น DNA ของงาน IMCAS ก็คือในการที่จะเสริมสร้างให้เกิดความปลอดภัยในการรักษานะคะแล้วก็ให้เกิดความมีประสิทธิภาพในการรักษานะคะนอกจากนี้แล้วการแชร์ประสบการณ์หรือว่าทิปหรือเทคนิคต่างๆของการรักษาจากทั่วโลกเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะช่วยในการที่ทำให้มีการแชร์ประสบการณ์แล้วก็แพทย์เนี่ยได้ แชร์ได้เห็นนะคะได้ experience ในส่วนของ เทคนิคที่มีการทำอยู่ทั่วโลกว่ามีอะไรบ้างนะคะก็เป็นการช่วยในการยกระดับวงการแพทย์ที่เกี่ยวกับเรื่องของเวชศาสตร์ความงามของเราทั้งในด้านของผิวหนังและด้านของ ศัลยกรรมตกแต่งนะคะ จริงๆแล้วเทรนด์ของ แพทย์เวชศาสตร์ความงามในทั่วโลกเลยอันที่เทรนด์กำลังมาก็จะเป็นเรื่องของ non invasive นะคะ non invasive treatment ที่ ไม่ได้ลงมีดไม่ใช่การผ่าตัดนะคะ ก็จะเป็นการรักษาที่ทำให้มีความปลอดภัยสูงในการรักษานะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังเป็นเทรนด์ในเรื่องของ การ ความงามที่เกี่ยวกับ เรื่องของ LGBT นะคะซึ่งก็จะตรงกับ วิสัยทัศน์ของประเทศไทยนะคะที่ช่วยทำให้ทางด้านนี้เนี่ย มีความถูกต้องนะคะ ก็จะเป็นการ แพทย์เวชศาสตร์ความงามทั้งในด้านของ medical surgery นะคะทั้งในส่วนของอายุรศาสตร์ในส่วนของศัลยกรรมตกแต่งนะคะ ในการที่จะช่วยทำให้ เวชศาสตร์ความงามทางด้านนี้นะคะมีการเจริญพัฒนาไปอย่างถูกต้องนะคะแล้วก็สามารถที่จะให้เกิดประสิทธิภาพในการรักษา ได้สูงนะคะ
ต้องเรียนว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยให้การสนับสนุน ในกิจกรรมงานเกี่ยวกับการประชุมในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเป็นการสนับสนุนในเรื่องขององค์ความรู้ที่กระทรวงสาธารณสุขมีอยู่แล้ว แต่ว่าการที่จะสนับสนุนภาคเอกชนต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็ไม่สามารถที่จะขยายงานไปเสียทั้งหมดได้ ต้องให้เอกชนเนี่ยเขาดำเนินการแต่เรา สนับสนุนในเรื่องขององค์ความรู้และก็ในเรื่องของ อนุญาต ต่างๆ อย่างอย.หรือส่วนอื่นๆนั้นต้องเป็นส่วนประกอบที่ทำให้ ธุรกิจความงามหรือผิวพรรณต่างๆ เหล่านี้เนี่ยให้เดินหน้าไปอย่าง เต็มที่นะครับ ก็ยินดีสนับสนุนและให้ความสะดวกทุกอย่างครับ